นะกโมพุทธายะพุทธะทัยรัตนายานมะนีโนพราชีสหัสสุธรมาโอธัโมสังฆยะถาพุทธโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆะบูชาอากีธานังวรังคันธังศิวะริจมหาเทรังอหังวันธามิทุรโตอะหังวันธามิทาตุโย อะหังวันธามิสัพพโสพุทธธรรมาสังฆาปุเชมินโมพุทธายะอะพุทธตาไตรัตนายานมานีลวรัสีสหัสสุธัมมาพุทุตธรรมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาธานังวารังคันทังสิวะรีจมหาเทรังอังวันทามิทุรโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพโซพุทธธรรมสังฆปเชมินโมพุทธายาพุทธตาตรัตนายาณมานีนุภารัตศิสหาสัสสุธรรมาพุทโธธรรมสังโฆ ยาถาพุทโมนะโุทาบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอากีตานังวารังคันทังสิวารีจมหาเทรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสโพทธธรรมสังฆะปูเชมิ อัญเชิญพระเข้าตัวแผ่บุญประพบภูมิทรงวิญญาณสเพพุทธาสเพธรรมาสเพสังขาพระปัตตาปัจเจกานันจะยงพรังอรหันตานันตเตชสนาลาคังพันธามิสาพโสสเพพุทธาสเพธรรมาสเพสังขาพระปัตตาปัจเจกานันจะยงพรัง อรหันตานันตติเสนาลักขังพันธามิสัพโสสเปพุทธาสเพธรรมาสเพสังฆาประปัตตาปัจเจกานันจะยังรังอรหันตานันตติเสนาลักขังพันธามิสัพพโสุทังอธิธามิธรรมังอธิธามิสังฆังอธิธามิสาธุ